ก่อนก่อนที่จะเล่นนะคือกูด่าคนที่ว่าเล่นแล้วไม่บริจาคอะกูกูด่าเขาเยอะถ้ากูไม่เับาคำท้ามึงกูก็ใจหมาใช่ไหมกูเับาคำท้ากูต้องกินน้ำลายตัวเองแต่สิ่งนึงกูทำแน่นอนก็คือบริจาคตังค์แต่วันเนี้ยกูยังไม่มีตังกูสิ้นเดือนกูบริจาคแน่นอนแล้วก็เดี๋ยวกูจะเอาบินมาคอนเฟิร์มอีกทีหนึ่งเอานูกมึงพูดแค่ไหนไม่แค์อะไรบ้างหรอกสำหรับคนท้านะ ระหว่างที่กูเกิดมามึงยังเป็นตูต้ไอเต็มอ,อยู่เลยกู <ừ. S 2> ขอท้าต่อแล้วกันก็คือการเคโดะมิตเซอไอส่วนกูนะกูขอท้าเพียสองย่องเยสแล้วก็ซินะกำมันคนนม,มโตลูกคว้าปลงชัดเจนนะสน่วนอีกคนนึงไม่ไกลไม่ไกลกู <c oughs> เกมอะเคโดถ้ามึงไม่ทำนะไอเกมกูจะบอกว่ามึงมมเป็นหมา งมึงลูกผู้ชายเปล่ามันถึงตัวต่อตัวเอ้าจดไปเอาเฟินมึงก่อนเลยกลัวเลยเอาเร็วมันมามึงดูไว้นะกูทำแล้วนะกูไม่ได้ใจหมานะนั่งเลยนั่งเลยพี่ผูขึ้นหลังเลยเฟินนั่งเลยเดี๋ยวนี้เกมต่อนะเฮ้ยท้าใครไม่ท้าไม่หรอกไอ้คนแข็งหน้ำมันแข่งหน่อยชอน้องแข็งหน่อยนั่งอีไม่หข่งอันนี้ต้อแข็งนะ น้ำแข็งด้วยนี่น้ำแข็งมันมาด้วยกัน้เฮ้ยก้วกูนี่ตอนแรกกูจะเอาอนนี่เอาเร็วเร็วมาเลยไม่ันแว้เหก้หน้าก้มน้าเดี๋ยวน้ำแข็งเขาเขาเลยก้มนา้น 好好、oh, cool.

เล่นต่อเล่นต่อกูจบนะรูกคือทมาตัวเอง